เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง กับเทศบาลเมืองราชบุรี ณ ห้องประชุมเอื้องคำชั้น 6 อาคาร 15 วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย โดยนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และเทศบาลเมืองราชบุรี ร่วมเป็นสักขีพยาน สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนมวยไทยในสถานศึกษา สนับสนุน ส่งเสริม อนุรักษ์ ร่วมพัฒนามวยไทยเพื่อสร้างคุณค่า และมูลค่าเพิ่มโดยใช้แนวคิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์
มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงโดย วิทยาลัยมวยไทยและการแพทย์แผนไทยนะฮะได้ลงนามความร่วมมือ กับเทศบาลเมือง ราชบุรีนะฮะเพื่อที่จะ นำ หลักสูตรมวยไทย ไปเผยแพร่ให้กับโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรีก็คือโรงเรียนเทศบาล4นะฮะ ประเด็นหลักๆสำคัญของการลงนามความร่วมมือก็คือ ทำยังไงจะให้เยาวชนไทย ได้เห็นความสำคัญของศิลปะมวยไทยว่ามันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ คนไทยภาคภูมิใจนะ ดังนั้นถ้าจะให้มวยไทยเนี่ยยังคงอยู่คู่กับประเทศไทยคนที่จะสืบทอดไปข้างหน้าคือเยาวชนนะครับ อันนี้ก็เป็น วัตถุประสงค์หลักของการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะฮะทั้งทางเทศบาลโดยท่านนายก เทศบาลเมืองราชบุรีทีมผู้บริหารของทางเทศบาลได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับและก็ ทางมหาลัยเองโดยวิทยาลัยมวยไทยและการแพทย์แผนไทย เรามี การเรียนการสอน เกี่ยวกับมวยไทยนะทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับดังนั้นก็คิดว่า เรา มีองค์ความรู้มีบุคลากรนะฮะที่จะไปสนับสนุนส่งเสริมให้กับทางโรงเรียนเทศบาล4นะครับได้นำเรื่องนี้เข้าไปสู่เยาวชนที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล4นะครับ เรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะจะมี กลุ่มวิชา เรียกว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษานะเราก็มีความมุ่งหวังว่าอนาคตข้างหน้า การศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะจะได้ เปิดโอกาสให้นักเรียนที่เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์มวยไทยนะครับโดยศาสตร์มวยไทยนั้นเป็นศาสตร์ที่ มีความสำคัญต่อประเทศไทยมีการเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแนวทางไม่ใช่เรื่องการชกมวยอย่างเดียวนะ เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องของ การแสดง เรื่องของ องค์ความรู้นะฮะ ที่สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการป้องกันตัวอย่างนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นก็คิดว่า ถ้าเราได้เผยแพร่เรื่องนี้ไปสู่โรงเรียน ในจำนวนมากๆเนี่ยก็จะทำให้ ทุกคนที่เป็นคนไทยเห็นความสำคัญของมวยไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่ง ที่ทางมหาวิทยาลัยเองโดยวิทยาลัยมวยไทยและ การแพทย์แผนไทยนะมีความพยายามที่จะทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับได้ทำ MOU นะครับกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับโดยทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับได้เล็งเห็นนะครับถึงวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงแห่งนี้นะว่าเป็นสถานที่ที่ ฝึกนะครับนักกีฬามวยไทยนะครับแล้วก็ ทางเทศบาลเมืองราชบุรีโดยโรงเรียนเทศบาล4นะครับวัดมหาธาตุวรวิหารเนี่ยเรา มีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับทางด้าน กีฬามวยนะครับมวยวัดมหาธาตุคาดเชือกนะครับเราก็เลยมาทำการ เสริมศักยภาพในการต่อยอดนะครับร่วมทำ MOU ในวันนี้นะครับก็คิดว่านะครับ จะมีนะครับคุณครูนะครับจากทางวิทยาลัยมวยไทยศึกษาการแพทย์แผนไทยนะครับ มานำเทคนิคต่างๆนะครับมาฝึกสอนนะครับคณะครูและนักเรียนในโรงเรียน เทศบาล 4 ของเรานะครับให้มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬามวยไทยครับนี่นะครับโรงเรียนเทศบาล 4 แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนแรกนะครับที่มีการเริ่มต้นนะครับโดยตัวผมคิดว่าเราอยากจะบรรจุนะครับกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาพื้นฐานของเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีทั้ง 5 ทอนะครับเพราะเราคิดว่าสิ่งที่ได้นะครับจากกีฬามวยไทย 1 ก็คือการอนุรักษ์นะครับและส่งเสริม ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมหรือการละเล่นต่างๆของกีฬามวยไทยนะครับได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างที่2นะครับก็ได้การออกกำลังกายนะครับเพราะกีฬามวยไทยเนี่ยเด็กนะครับก็จะมี ร่างกายนะครับที่แข็งแรงนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือกีฬามวยไทยณวันนี้นะครับต้องยอมรับว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับมีฝรั่งนะครับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมาฝึกมวยไทยนะครับกันเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอาชีพสามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเด็กของพวกเราต่อไปครับ